รู้ไว้ไม่โง่ EP 73นะครับ วันนี้จะคุยว่า New Holland กับ Ford ต่างกันอย่างไรนะครับ รุ่น 6640 เหมือนกันนะครับ สังเกตไหมครับ 6640 เหมือนกันเลยนะครับ ด้านซ้ายเป็น Ford นะครับ ด้านขวาเป็น New Holland นะครับ อย่างแรกเลย Ford นะครับ เป็นคานหน้าคาราโร่นะครับ เห็นไหมครับ หัวดุม5น็อตนะครับ พอเป็น New นะครับ เป็นคานหน้า New น็อต8ตัวนะครับ เห็นไหมครับ แล้ว New ก็จะเป็นเครื่องสีเทานะครับ ฟอร์ดจะเป็นเครื่องสีฟ้านะครับ ต่อมานะครับ New เสาตู้นะครับ เสาตู้นะครับ จะเป็นเสายาวแบบนี้นะครับนี่เสาตู้เสายาวแบบนี้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่เสาอย่างนี้นะครับ ฟอร์ดนะครับ รุ่นที่เป็นฟอร์ดไฟเลี้ยวอยู่ที่ตู้แบบนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เสาจะเป็นเสาสั้นนะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะอยู่ที่กระจกนะครับ ปัญหานะครับ ของกระจกมองข้างจะอยู่ที่บานประตูอย่างนี้นะครับ เวลาไปเกี่ยวกิ่งไม้นะครับ มันทำให้งัดกระจกประตูแตกนะครับ ถ้ามีอยู่ก็ควรถอดออกนะครับ พอเป็นนิวนะครับ กระจกมองหลังเขาจะไว้ที่ขาตู้นะครับ จะไม่ไว้ที่บานกระจกนะครับ ฟอร์ดนะครับ บังโคลนด้านหลังนะครับ จะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเหล็กนะครับ หลังคาสีขาวนะครับ ตัวนี้ฟอร์ดนะครับ นิวนะครับบังโคลนตู้แอร์จะเป็นพลาสติกนะครับ หลังคาฟ้านะครับ รุ่น Blue Cab นะครับ รถที่เป็นฟอร์ดนะครับ ตัวเครื่องก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนสีนะครับ จากสีฟ้าเป็นสีเทานะครับคานหน้าเป็นคาราโร่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนบังโคลนตู้แอร์เล็กๆน้อยๆนะครับข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ รุ่นนิวจะเป็นเครื่องเทานะครับ ตู้เป็นบังโคลนพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ หลังคาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ คานหน้าเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ เครื่องสีเทานะครับ ฟอร์ดจะเป็นคานหน้า5น็อตนะครับคาราโร่นะครับ ตัวเครื่องเป็นสีฟ้านะครับ เลขเครื่องนะครับเลขตัวถังนะครับ ถ้าเป็นในยุคของฟอร์ดนะครับ จะขึ้นต้นด้วย BD นะครับ BD นะครับ ส่วนถ้าเป็นนิวนะครับ จะขึ้นด้วยตัวเลขนำนะครับ แล้วลงท้ายด้วย B นะครับ01นะครับแล้วลงท้ายตบด้วย B นะครับ อันนี้คือเลขตัวถังของรถที่เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ จะขึ้นด้วยตัวเลขนะครับ แล้วตบด้วยตัว B นะครับ ส่วนเลขตัวถังนะครับ ของพวกฟอร์ดจะขึ้นด้วย BD นะครับ BD นะครับ ส่วนถ้าเป็นฟอร์ดที่เป็นรุ่นท้ายๆที่เป็นคานหน้าคาราโร่แต่ใช้เครื่องสีเทานะครับ จะเป็น BE นะครับ เคยมีเหมือนกันนะครับ จะเป็น BE นะครับ รุ่นคาราโร่5น็อตแต่เป็นสีเทานะครับ มีนะครับ รุ่นสุดท้ายๆนะครับ แต่ยังใช้คาราโร่5น็อตอยู่นะครับ รุ่นท้ายๆเลยนะครับ มีอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเจอที่รถญี่ปุ่นนะครับ เคยเจออยู่ อันนี้ก็เป็นเกียร์12นะครับ ที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ของผมจะมีพวกเกียร์12เยอะนะครับ อันนี้ญี่ปุ่นนะครับ เห็นนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้จะเป็นคันนี้จะเป็นพวกฟอร์ดนะครับฟอร์ดก็จะเป็นเครื่องฟ้าคานหน้า5น็อตนะครับ สังเกต บังโคลนจะเป็นบังโคลนเหล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟอร์ดหมดเลยนะครับ เป็นคานหน้า5น็อตหมดเลยนะครับ ฟอร์ดเป็นคานหน้า5น็อตนะครับ คราวนี้มาดูนิวนะครับนิวพัฒนาอะไรไปบ้างนะครับ นิวนะครับนิวก็ใช้คานหน้าของ New Holland เองเลยนะครับน็อต8ตัว จะเป็นกระบอกเลี้ยวสองข้างแบบนี้นะครับเป็นกระบอกเลี้ยวแยกแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเหมือนฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็นนิวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไดสตาร์ทลูกยาวแบบนี้แล้วนะครับไดรุ่นใหม่แล้วนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นเกียร์12x12นะครับผม รถที่เป็นนิวนะครับ จะเป็นบังโคลนพลาสติกนะครับ พลาสติกไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ เป็นไฟท้ายแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพวกฟอร์ดจะเป็นไฟ3ชั้นนะครับ เป็นไฟ3ชั้นนะครับ นี่ท้ายของพวกนิวนะครับ ท้ายพวกนิว จะเป็นบันไดลิงใหญ่นะครับ บันไดลิงจะกว้างนะครับ ที่เป็นนิวแล้วนะครับ รุ่นนิวจะเป็นบันไดลิงใหญ่ บันไดลิงกว้างแบบนี้นะครับ อย่างนี้คือรุ่นนิวนะครับ บันไดลิงจะเป็นบันไดลิงใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายฟอร์ดครับ6640เหมือนกันนะครับ แต่เป็นฟอร์ดกับนิวก็ต่างกันนิดๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ท้ายฟอร์ดจะเป็นบันไดลิงเล็กธรรมดานะครับนี่ท้ายฟอร์ดนะครับ อันนี้นะครับ ก็พอดูได้คร่าวๆแล้วนะครับ6640เหมือนกันนะครับ เกียร์12เหมือนกันแต่เป็นฟอร์ดกับเป็นนิวนะครับ ข้อแตกต่างนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆครับ ปีใหม่ปีเก่านะครับ ก็ลองดูนะครับ